หลังจากขึ้นจากโลมได้มาลุ้นกันขาออกนะคะ เพราะว่าดินอันตรายแฮง เราก็จะให้ช่างอุ้ยนะคะ เป็นผู้กำกับนะคะ กำกับการแสดง ให้แกแนะนำ ให้แกบอก ให้แกหาวิธีเอาแบ็คโฮออกไปนอกพื้นที่อันตรายนะคะ ตอนนี้ก็ใจจดใจจ่อลุ้นคือกันเด้ สิติดอีกบ่ เพราะว่าพื้นที่มันอันตรายแฮงนะคะ ส่วนแบ็คโฮเถ้าแก่ขึ้นขับเองนะคะ เสี่ยสุนทร หรืออู่สุนทรการช่างนะคะ ขี้ตมตัวอ้นดิน หน้าดินต่อยแฮงบ่ได้เลย ขาด เสร็จสิ้นภารกิจนะคะ รถวินก็จะออกจากพื้นที่ ส่วนแบ็คโฮก็จะมีทีมงานกำกับนะคะ พาออกไป ออกจากพื้นที่อันตราย ส่วนช่างอุ้ยก็จะเดินรถวินไปรอข้างนอก ลุ้นกันต่อไป ขึ้นจากโลมได้แล้วก็มาลุ้นตอนออกจากทุ่งนาอีกเด้บัดนี้ ไป รถวินออกไปก่อนแล้ว เอา ลุ้น ลุ้น ไป โอ้ เจ้าอย่าเฮ็ดเล่นเด้อพ่อใหญ่ ข้อยเสียว เอาได้บ่ล่ะ เอาบ่ได้ดอก คนงัดขึ้นบ่ งัดบ่ขึ้นดอก เพิ่นบ่เอาไม้ไปนำ ปล่อยไม้ถิ่ม หม่องหั้นตรงอันตรายเลยเด้นั่น ตอนดึงบ่ลุ้นส่ำตอนออก ตอนออกลุ้นคักกว่าบาดนี้ มันเป็นคลองน้ำนะคะ ตรงข้างหน้าแมคโคร กลับมาเอาใหม่เด้อ ส่วนคันที่ติดที่เรามาดึงนู่นเกี่ยวข้าวเฉย โอ้ย ข้อยคือเจ้าแต่พ่อใหญ่ ติดบัดนี้เอาฝังขี้ตมไว้เด้อบัดนี้ ล่ำลา FC แล้ว อ้าว ล่ำลาสิปิดคลิปแล้วแหม หันมาอีกเทื่อติดหล่มอีกแล้ว นี่ งานงอกแล้วเด้อบาดนี้ เรียบร้อย ไปไม่ถึงฝั่ง ติดหล่มอีกแล้วค่ะ แอ่งแม่งอยู่พุ้นละอีก ขาออกนะคะ อันตราย ติดหล่ม ก็ว่ามันสิเสร็จสิ้นภารกิจแล้ว งานเข้าเลย เอียงกระเทเล่นะคะ ลุยกันต่อ แต่ว่าแบตวุ่นเบิดแล้ว ไปเบิ่งต่อช่องตีเหล็กสายมันเด้อทุกคนเด้อ มาตามกันต่อค่ะ หลังจากกู้ป๋าสุนทรขึ้นมาได้ ย่างออกมาได้ท่งนาหนึ่งพี่น้อง ติดอีกนะคะ นี่หลุมที่ 2 ของป๋าสุนทรในวันเดียวกันนะคะ ลำบากเลยตอนเนี้ย อันนี้จะเป็น EP 2 นะคะ EP แรกคือหลุมแรก โอ้โล่งว่ะ เอาขึ้นไม้ได้ปะ เอา มา
บ่กล้าย่างยันเพิ่นเจ้าว่าก่อนเลยบ่กล้าย่าง เอาไปยานเด้
โอ้แต่บอกว่ายาพ่อรอแกว่าอีก ว่านี่อยู่เว้ย
ใจก่อยไปมองได้ เอาไม้ไปเลยเนี่ย ถอยไม้ไปเรื่อยๆเนี่ย
เนี่ยมีสองทอดอยู่แล้วล่ะ
ค่อยๆขยับ ค่อยๆเดินนะคะ เดินไปเรื่อยๆนะคะ นี่หลุมที่2อยู่ตรงนี้ ช่างอุ้ยกำกับอยู่บนรถนะคะ กำกับอยู่บนรถ ช่วยคนขับออกความคิดนะคะ บางทีคนขับอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ ตกใจเด้พี่น้อง ตกก็มาเฮ็ดหยังบ่ถูก เละตุ้มเป๊ะเบิ่งนี่ ทางเรามานี่ หม่องนี้ก็ตก แล้วก็หม่องอยู่พู้น อยู่ติดกำแพงวัด โชคดีนะคะ ที่ว่าตอนที่แกตกหลุมที่2 รถวินยังอยู่ ถ้ารถวินไม่อยู่ สิได้โทรนำกันมาอีกเด้บัดนี้ เพราะว่ารถอื่นมันเข้ามาบ่ได้ ดินมันอันตราย ก็ถือว่าป๋าแกยังโชคดีนะคะ ที่ว่ารถวินยังไม่ขึ้นเทรลเลอร์ ตั้งแต่ท้ายทุ่งยันหัวทุ่งเลย ติด โอ้ย แต่ก็ยังโล่งอก รถวินยังอยู่ อย่างน้อยแกก็มีประสบการณ์เยอะ แกก็มีคำแนะนำนะคะ เราต้องวางไม้ย่างออกไปเรื่อยๆ ต้องใจเย็นๆ นะคะ ถ้าใจร้อนนี่คือบอกเลยว่าจบ คือต้องใจเย็นๆ สุดๆ อันนี้คือประสบการณ์จากที่ไปนำช่างอุ้ยนะคะ คือถ้าคนขับเนี่ยใจไม่เย็นก็ลำบาก ควบคุมไม่ได้นะคะ ใกล้ถึงฝั่งแล้วอีกนิดเดียว น่าสิปลอดภัยแล้วล่ะ คิดว่า น่าจะปลอดภัยแล้วนะคะ รอบนี้หวังว่าจะถึงฝั่งอย่างปลอดภัย รอบแรกลุ้นแล้วแต่ไม่รอด อันนี้ก็ส่ำฮอดแล้วล่ะพี่น้อง ไปลุ้นกันต่อ วุ้นสิปิดคลิปแล้ว คันแม่นมีอีกก็สิได้ถ่ายต่ออีกแล้วเนาะ <laughs> ถ้าดูแล้วมันสะดุด มันไม่เข้าใจยังไงก็ไปดูต่อที่ช่องตี๋เล็กสายมันนะคะ YouTube ตี๋เล็กนะคะ วุ้นก็อาจสิบ่ได้ถ่ายต่อเนื่อง ถ่ายตลอดทุกฉากทุกช็อตนะคะ แต่ว่าก็อยากเก็บภาพบรรยากาศมาให้ท่านผู้ชมได้ชมนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ